สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับแฮมอกไก่บดขึ้นรูปของ Easy Taste นะครับก็ราคา 35 บาทซื้อได้ที่เซเว่นนะครับสาเหตุที่ซื้อมาเพราะเขียนว่าใหม่เพิ่ม 1 ชิ้นนะครับก็ 35 บาทได้มา 5 ชิ้นก็ตก 7 บาทนะครับผมโอเคก็ยุคนี้อะไรก็ต้องประหยัดเนาะเขาเพิ่มให้ 1 ชิ้นแล้วก็เอานะครับก็ตรงนี้เขียนว่าไขมันต่ำโปรตีนสูงแต่เขียนตรงนี้ไว้ว่า ไม่ใช่อาหารชนิดพลังงานต่ำเขียนทำไมครับปกติจะเจอแต่ว่าอันนี้คืออาหารชนิดพลังงานต่ำนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็มา รีวิวกันนะครับแต่ก่อนการรีวิวต้องอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะในนี้ก็เขียนว่าเป็น อกไก่นะครับ 79% เครื่องปรุงรส 7% ครับ โอเคเขียนแค่2อย่างนะครับแล้วข้างล่างก็เป็นวัตถุปรุงแต่งอาหารนะครับพวกโซเดียมนะครับโอเคไม่เป็นไรคราวนี้เรามาชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างตานแตรนะจ๊ะ กินหอมมากเฮ้ยกินหอมมากกินแบบแฮมหอมมากเลยนะครับนี่ชิ้นก็ขนาดนี้นะจ๊ะชิ้นเนี้ยก็คือ7 บาทนะจ๊ะชิ้นนี้คือราคา7 บาทก็ประมาณขนาดนี้แหละ กินแฮมหอมอ่ะโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ตรงๆนะ แข็งไป หรือว่าเขาเวฟไม่ดีว่ะก็คืออาการอย่างเงี้ย ถ้าเทียบกับแฮมหมูนะครับแฮมหมูจะนิ่มกว่าดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครติดนะครับพวกแฮมหมูอ่ะที่รสชาติแฮมหมูเนี่ยอันนี้คือรสชาติคล้ายแฮมหมูนะแต่ว่ามันออกกลิ่นไก่มาเพราะมันมีรสชาติของไก่แล้วก็เนื้อสัมผัสเป็นเนื้อไก่แต่มันจะมีส่วนที่มีความแข็งกว่านะครับดังนั้นถ้าเกิดใครชอบนิ่มๆน่ะเพียงว่าเฮ้ยคุณไปกินแฮมหมูดีกว่านะครับเพราะนี่เวลากัดเข้าไปเนี่ย ยังรู้สึกถึงความเป็นเนื้อไก่อยู่อะบางทีมันเนื้อไก่แบบเหนียวๆใช่ไหมอันนี้มีความแข็งนิดซ่อนไว้นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ซ่อนเยอะนะแต่ก็เจอดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครชอบกินนุ่มๆนะไปแฮมหมูนะครับแต่ว่าใคร ชอบกินแบบอะไรเพราะอกไก่นะครับเข้าใจก่อนนะครับว่าไอเนี่ยเขาก็มาตอบโจทย์ของพวก healthy นะครับแล้วก็เพราะ ส่วนเนี้ยมันเขาเรียกอะไรอกไก่อ่ะคือเวลาเราออกกำลังกายครับฟิตเนสเนี่ยสิ่งที่คนออกกำลังกายฟิตเนสกินนะครับคืออกไก่เพราะตรงนั้นนะให้โปรตีนเยอะนะครับในปริมาณหน่วยต่อกรัมที่เท่ากันนะครับดังนั้นพวกฟิตเนสเขาจะชอบนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าทำใช้ได้อยู่อ่ะ คือแต่ถ้าเกิดถามว่าโดยส่วนตัวพี่อันชอบอะไรมากกว่านะครับพี่อันชอบแฮมหมูมากกว่านะครับเพราะมันนิ่มทั้งชิ้นอันเนี้ยมันยังเจอความเหนียวของเนื้อไก่อยู่บ้างนะครับแต่ว่ารสชาติก็โอเคพอๆกันนะครับสู้กันได้โอเคครับถ้าขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกด ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ